ฮัลโหล ครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปสั้นๆนะ ผมได้ใช้เอกสารที่รวบรวมมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะใช้ AI เป็นตัวสรุปนะครับ เนี่ยที่ผมเห็น มีการผลิตเหรียญกษาปณ์ คติปัดฝุ่น กฎหมายนำเข้าเหรียญ อธิบายสรุปสาระสำคัญนะครับ คู่มือหลักเกณฑ์กองกษาปณ์ประวัติการผลิตเหรียญที่ระลึกต่างๆ อันนี้ผมรวบรวมไว้ เป็นเอกสาร ทั้งหมดนะครับ เนี่ย นี่ภารกิจสำนักการกษาปณ์อะไรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ให้ โปรแกรมเป็นตัวสรุปนะครับ ยิ่งกว่าด็อกเตอร์อีกเดี๋ยวเราไปฟังกัน เดี๋ยวผมขอปรับไมค์ก่อน
เมื่อเร็วๆนี้เราน่าจะเห็นข่าวเรื่องคนทุบเหรียญ10 บาทกันนะคะ เอาวงแหวนข้างในไปทำเครื่องประดับอะไรแบบนี้
ครับ เห็นเหมือนกันครับ
ก็เลยทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า แล้วจริงๆ ไอ้เหรียญที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยค่ะ มันมาถึงมือเราได้ยังไง
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดูนะครับ เราจะดูข้อมูลจากหลาย
ค่ะ
ๆ แหล่งเลย ทั้งข้อมูลโดยตรงจากกรมธนารักษ์ ตัวกฎหมายเอง พรบเงินตรา ความเห็นทางกฎหมายก็มี
อือหือ
แล้วก็พวกรายงานโครงการพัฒนาต่าง ๆ ของโรงกาษาปณ์แล้วก็ข่าวที่ว่าเนี่ยแหละครับ จะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ทำยังไงจนถึงข้อห้ามข้อบังคับต่าง
ดีเลยค่ะ งั้นเริ่มกันที่ขั้นตอนการผลิตก่อนเลย ที่โรงกาษาปณ์กรมธนารักษ์เนี่ยเขาทำเหรียญกันยังไงคะ
ๆ ครับ หลัก ๆ เลยเนี่ยมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนใหญ่ ๆ นะครับ
4 ขั้นตอน
ครับผม เริ่มจากการทำสิ่งที่เรียกว่าแม่แบบก่อน
แม่แบบใช่ครับ คือต้องออกแบบลายเหรียญก่อนทั้งหน้าทั้งหลังเลย ต้องสวย ต้องเป๊ะละเอียดมากๆ โดยเฉพาะถ้ามีตราเกี่ยวกับสถาบันนะครับ อันนี้ต้องผ่านคณะกรรมการ ต้องขอพระบรมราชานุญาตเลย โอ้แค่เริ่มก็ละเอียดแล้วนะคะ ครับ พอได้แบบแล้วช่างปั้นฝีมือดีๆเนี่ยเขาก็จะมาปั้นต้นแบบเป็นดินน้ำมันก่อน ซึ่งจะใหญ่กว่าเหรียญจริงหลายเท่าเลยนะ ประมาณ 5-8 เท่า ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ ครับ แล้วก็เอาไปหล่อปูนปลาสเตอร์ ตกแต่งให้คมชัด แล้วก็ทำพิมพ์ซิลิโคน แล้วก็หล่อด้วยอีพ็อกซี่อีกที ถึงจะได้เป็นแม่แบบที่ว่านี้แหละครับ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือสร้างต้นแบบใหญ่ ๆ ก่อน แล้วจากแม่แบบอีพ็อกซี่อันใหญ่นี่มันกลายเป็นเหล็กแข็งๆที่ใช้ปั๊มเหรียญได้ยังไงคะ ฟังดูซับซ้อนน่าดู ซับซ้อนจริงครับ แต่เอาว่ากันง่าย ๆ คือแม่แบบอีพ็อกซี่อันนั้นนะครับ จะถูกนำไปเข้าเครื่องย่อลายลงบนแท่งเหล็กกล้า เครื่องย่อลาย ครับ มันจะมีกระบวนการต่ออีกหลายขั้นเลยครับ ต้องเอาไปตกแต่งชุบแข็ง แล้วก็ถอนลายลงบนเหล็กอีกอัน ได้แม่ลายลง เอาไปทำแม่ตรา แล้วก็ถอนลายอีกทีเป็นดวงตรา โอ้โห ห หลายทอดมาก
ใช่ครับ หลายทอดมากกว่าได้ไอตัวดวงตราสุดท้าย ซึ่งเป็นเหล็กแข็งๆ ที่มีลายเหรียญแบบกลับด้านสลักเอาไว้นี่แหละครับ ตัวนี้แหละคือตัวปั๊มที่จะใช้ผลิตเหรียญเยอะๆ ต่อไป
เหมือนเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ ความซับซ้อนตรงนี้แหละครับ ที่ช่วยป้องกันการปลอมแปลงได้ด้วย
เข้าใจแล้วค่ะ ได้ดวงตรามาแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
ขั้นตอนที่ 3 คือการเตรียมเหรียญตัวเปล่าครับ
เหรียญเปล่าๆกลม
ใช่ครับเหรียญกลมๆ แบนๆ ยังไม่มีลาย เริ่มจากเอาโลหะผสมตามสูตรของเหรียญแต่ละชนิดนะครับ มาหลอมแล้วก็รีดเป็นแผ่นหนาๆ
ๆ อ๋อ
แล้วก็ตัดปั๊มออกมาเป็นแผ่นกลมๆ ที่ว่าจากนั้นเขาจะเอาไปยกขอบ คือทำให้ขอบมันนูนขึ้นมาหน่อยนึง
ทำไมต้องยกขอบคะ
มันช่วยให้ตอนปั๊มลายเนี่ยลายมันจะเต็มสวยคมชัดครับ แล้วก็ช่วยป้องกันลายสึกด้วยเวลาเราใช้เหรียญเป็นนาน
อ๋อ ค่ะค่ะ
ๆครับ พอยกขอบเสร็จก็จะเอาไปอบอ่อน ให้โลหะมันนิ่มลงนิดนึง แล้วก็ล้างทำความสะอาด อบให้แห้ง เตรียมรอปั๊มลายครับ
แล้วสุดท้ายก็คือเอามาปั๊มลาย
ถูกต้องครับ เอาเหรียญตัวเปล่าที่เตรียมไว้นี่แหละครับ เข้าเครื่องตีตรา ซึ่งเขาจะประกอบดวงตราที่ทำไว้ก่อนหน้านี้รออยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเครื่องก็จะปั้มปลึ้งลงไปด้วยแรงกดมหาศาลเลย เกิดเป็นเหรียญที่เราใช้กันนี่แหละครับ
โห
จากนั้นก็จะมีคัดแยกเหรียญดีเหรียญเสีย นับใส่ถุงส่งออกไปใช้งานครับ
แล้วพวกเหรียญที่ระลึกล่ะคะเหมือนกันไหม
กระบวนการหลักๆ คล้ายกันครับ แต่อาจจะมีขั้นตอนตกแต่งเพิ่มอย่างพ่นทราย รมดำ ขัดเงา หรือว่าชุบทองอะไรพวกนั้นครับ
ฟังดูแล้วกว่าจะได้เหรียญมาแต่ละอันนี่ไม่ง่ายเลยนะคะ ทีนี้กลับไปที่เรื่องตอนแรกค่ะ การทุบเหรียญ10 บาทเนี่ยสรุปว่าผิดกฎหมายจริง ๆ ใช่ไหมคะ
ผิดชัดเจนเลยครับ ตามพรบเงินตราพศ 2501 เลย
ค่ะ
คือมาตรา 9 เนี่ยเขาห้ามทำวัตถุหรือเครื่องหมายอะไรมาเลียนแบบเงินตราอยู่แล้ว
อือฮึ
และที่ตรงๆเลยคือมาตรา 12 ครับ ระบุว่าการจงใจทำให้เหรียญกษาปณ์เนี่ยมันชำรุดเสียหายเสียรูปทรง หรือทำให้น้ำหนักลดลง อันเนี้ยคือผิดกฎหมาย
แล้วถ้ามันชำรุดไปแล้วอย่างที่โดนทุบเนี่ย มันยังใช้ซื้อของใช้หนี้ได้ไหมคะ
ใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายไม่ได้ครับ เหรียญนั้นถือว่าหมดสภาพไปแล้ว
อ้าวแล้วกัน
แต่ว่ายังเอาไปแลกคืนได้นะครับ ที่กรมธนารักษ์หรือธนาคารพาณิชย์ ตามเงื่อนไขที่เขากำหนด
อ๋อแลกคืนได้แต่ก็ไม่ควรทำแต่แรกอยู่ดี
ใช่ครับ เพราะการกระทำนั้นมันผิดตั้งแต่ต้น แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจ คือเรื่องวัสดุครับ ที่แชร์กันว่าวงแหวนในเหรียญ10 บาทเป็นทองเหลืองหรือทองแดงจริง ๆ ไม่ใช่นะครับ
เอ้า ไม่ใช่เหรอคะ แล้วมันคืออะไร
จริง ๆ มันคือโลหะผสมที่เรียกว่าอลูมิเนียมบรอนซ์ครับ ส่วนผสมหลักคือทองแดงประมาณ 92%แล้วก็มีนิกเกิลกับอลูมิเนียมผสมอยู่ด้วย
อ๋อ เป็นโลหะผสม
ครับ ซึ่งถ้าคิดจะทุบเอาโลหะไปใช้เนี่ย เทียบต้นทุนแล้วอาจจะไม่คุ้มเท่าไปซื้อวัตถุดิบตรงๆ ด้วยซ้ำไปครับ
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากเรื่องกฎหมายแล้วเหมือนการผลิตเหรียญนี่มันจะโยงกับเรื่องความมั่นคงของประเทศด้วยหรือเปล่าคะ ถูกต้องครับ เพราะเหรียญกษาปณ์ธนบัตรพวกนี้คือส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจการเงินของประเทศเลย
ค่ะ
โรงกษาปณ์เนี่ยเลยถือเป็นหน่วยงานที่สำคัญมาก ๆ ในเชิงยุทธศาสตร์ ถึงขนาดที่ว่าคณะกรรมการกฤษฎีกา เคยให้ความเห็นไว้นานแล้วนะครับว่า โรงกษาปณ์เนี่ยได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามพรบโรงงานเหมือนโรงงานทั่วไป
จริงเหรอคะ เพราะอะไรคะ
ครับ เพราะถือว่าเป็นการดำเนินงานเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของชาตินะครับ โห มีความสำคัญขนาดนั้นเลย แล้วในแง่การพัฒนาล่ะคะ โรงกษาปณ์เขามีอะไรใหม่ ๆ บ้างไหม ก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับ กรมธนารักษ์เขาก็พยายามปรับปรุงกระบวนการผลิต อย่างเช่นมีการศึกษาเรื่องนำเทคโนโลยีใหม่ๆ แบบ Industry 4.0 มาใช้
อ๋อค่ะ
หรือแม้แต่ศึกษาการใช้ 3D Printing มาช่วยในขั้นตอนออกแบบสร้างแม่แบบอะไรพวกนี้ครับ รวมถึงมีการวิจัยพัฒนาเหรียญรูปแบบใหม่ๆ ด้วย อย่างเช่น เหรียญทรงโดม โดมคอย เพื่อให้ทันเทคโนโลยี แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตครับ สรุปได้ว่าเหรียญทุกบาททุกสตางค์ที่เราใช้กันเนี่ยผ่านกระบวนการผลิตที่ซับซ้อนมากๆ มีกฎหมายควบคุมดูแลอย่างเข้มงวด แล้วก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศด้วย
ใช่เลยครับ ดังนั้นสิ่งที่น่าคิดต่อจากเรื่องทั้งหมดนี้ก็คือ เมื่อเราเห็นถึงความตั้งใจ ความประณีต กรอบกติกาต่างๆ ที่ใช้สร้างแล้วก็รักษาคุณค่าของเหรียญแต่ละอันไว้นะครับ
ค่ะ
การที่เรานำเหรียญไปดัดแปลงทำลาย หรือมองข้ามความสำคัญของมันไป เพียงเพื่อประโยชน์เล็กๆ น้อยๆหรือจากความเชื่อบางอย่าง เช่น เรื่องวัสดุพิเศษ หรือแฟชั่นเนี่ย มันสะท้อนมุมมองที่เรามีต่อคุณค่าของเงินตราจริงๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขบนโลหะกลมๆนั้นอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าเรามองมันยังไง
ครับได้ฟังกันแล้วนะครับ และนี่นะครับผมเพิ่งพิมพ์ข้อมูลนะครับลงไป นะว่า ก่อนปี 2515 เอกชนสามารถผลิต ได้หรือไม่ จากข้อมูลในแหล่งที่มาก่อนปีพ.ศ. 2515 เอกชนไม่สามารถผลิตเหรียญที่ระลึกได้ นะครับ เหตุผลที่เอกชนไม่สามารถผลิตเหรียญ ได้ในช่วงเวลานั้นมีหลายประการได้แก่กฎหมายด้านความมั่นคงและการควบคุมเนื่องจากบริบทของกฎหมายด้านความมั่นคงและกฎระเบียบต่างๆในยุคนั้นทำให้มีเพียงโรงงานเดียวเท่านั้นที่สามารถผลิตเหรียญที่ระลึกได้ นะครับ การถือครองอุปกรณ์การผลิตเป็นไปไม่ได้ที่เอกชนจะสามารถถือครองอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตเหรียญที่ระลึกได้ ต้นทุนและความคุ้มค่าในการลงทุน การลงทุนในเครื่องจักรระบบต่างๆสำหรับการผลิตเหรียญนั้นมีต้นทุนสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องจักรที่ต้องนำเข้า และค่าใช้จ่ายในการจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ เนื่องจากคนไทยในยุคนั้นยังไม่มีความรู้เพียงพอ ข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐานระบบไฟฟ้าต่างๆ มีจำกัดอยู่เพียงในเมืองหลวงเท่านั้น และยิ่งต่างจังหวัดก็ยิ่งไม่มี ซึ่งทำให้การตั้งโรงงานผลิตเหรียญทำได้ยากและไม่คุ้มค่า การเปลี่ยนแปลงกฎหมายและการอนุญาตให้เอกชนถือครองเครื่องผลิตเกิดขึ้นในปี พ.ศ. 2515 หลังจากที่โรงกษาปณ์เดิมถูกเรียกร้องเรื่องมลพิษและต้องย้ายสถานที่ผลิตทำให้งานผลิตเหรียญล่าช้า จึงมีการแก้ไขกฎหมายเพื่ออนุญาตให้เอกชนสามารถครอบครองเครื่องผลิตได้ ซึ่งต่อมาได้นำมาสู่การผลิตเหรียญกษาปณ์ปลอมขึ้นอย่างแพร่หลายเช่นเหรียญเก้าเหลี่ยมราคา 1 บาทและ 5 บาท ดังนั้นก่อนปี 2515 การผลิตเหรียญกษาปณ์และเหรียญที่ระลึกเป็นภารกิจของหน่วยงานราชการโดยเฉพาะ กรมธนารักษ์สังกัดกระทรวงการคลัง ซึ่งถือเป็นการดำเนินการเพื่อประโยชน์ของความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ และได้รับการยกเว้นการขออนุญาตตามพระราชบัญญัติโรงงาน เปรียบเทียบกับการทำอาหารลองจินตนาการว่าก่อนปี 2515 มีเพียงโรงงานของรัฐบาลเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ผลิตขนมปังพิเศษสำหรับการใช้งานของประเทศ โดยมีกฎหมายควบคุมส่วนผสมและอุปกรณ์อย่างเข้มงวดทำให้ครัวเรือนทั่วๆไปไม่สามารถมีเตาอบขนาดใหญ่หรือส่วนผสมลับที่จำเป็นได้ ต่อมาเมื่อมีความต้องการขนมปังเพิ่มขึ้นและโรงงานรัฐประสบปัญหาก็มีการผ่อนปรนกฎหมายอนุญาตให้เอกชนสามารถมีเตาและผลิตขนมปังได้บ้าง แต่ก็อาจนำไปสู่การทำขนมปังปลอมแปลงได้เช่นกัน นี่นะครับคือบทสรุปของ AI จริงๆมันมีมากกว่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะรู้ลองไปศึกษาดูว่าผมใช้ตัวไหน คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ